สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับพันแจ็คนะครับนะ เจอกันรังสวยๆขาวๆเลยครับนะ นู่นมันแจ็คขึ้นนู่น อยู่บนยอดนะครับ ก่อนกลับบ้านกันครับเพิ่งเลิกงานกันก็แวะดูผึ้งกันนิดๆหน่อยๆนะครับนะน้ำหวานไหมครับพันแจ็ค
หวาน พอมีครับแต่ต่อยครับต่อยไปเป็น10ตัวแล้วครับ
พันแจ็คบอกโดนต่อยเป็น10นะครับ ค่อยๆตัดนะไม่ต้องรีบครับพันแจ็ค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับนะ ระวังข้างล่างนะครับระวังเละเถาวัลย์มันเยอะนะครับ เฮ้ยพันแจ็คเละแล้ว โอ้โหผึ้งหมดเลยครับผึ้งเละหมดเลยครับ ผึ้งเละหมดเลยครับ เดี๋ยวปิดคลิปเลยครับ ปิดคลิปเลย ผมขอปิดคลิปเลยนะครับ ไม่ได้กินผึ้งเลยครับนะปิดคลิปด้วยครับ